สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้อทางช่อง YouTube เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ ลาวพัฒนาร่วมสามสำนักเด้อท่านผู้ชม แม่นางปู่สังขะ แม่ เอฟ ซี บ่ออกนามเนาะค่ะเนาะเหล็กเด่น เดินดีท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนาม แล้วก็แม่นางท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมแม่นาง ซี่โตแตกเด้อค่ะเด้อเด้งบนลางท่านผู้ชมสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาแม่นาง เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทาง ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ add ไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พอสั่งไฟ วางในกลุ่มเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่ตามพอสร้างไฟท่านผู้ชม เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เอาท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ ล่าสุดงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม แม่นางเป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมป้าดท่านผู้ชมแม่นาง ท่านใดถึกยินดีนำ ได้ยินข่าวว่าแม่ เอฟ ซี แม่นาง ได้ซีโตแตกเนาะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาแม่นางบอกเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่นางเด้อค่ะเด้อ เลขวินแม่สามแปดสองสี่หกเก้าท่านผู้ชมเลขออกหกสอง สามสี่ท่านผู้ชม เลขติดบอมาเข้าไปที่เลขวินกับเลขวิ่งเจาะแตก สี่สามตัวกลับเด้อค่ะเด้อ เอางวดนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทาง แม่นาง ปู่สังขะแล้วก็แม่ เอฟ ซี บ่ออกนามรวมทั้งสามสำนักเด้อค่ะเด้อ เลขวิน วินแม่นางงวดนี้ได้เด่น เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ห้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์แปดสามห้าหนึ่ง ต่อมาเลขติด เลขติดสี่หกเก้า เลขวิ่ง ได้เด่นห้ากับศูนย์ จับคู่มีแปดห้า ศูนย์ห้า เจ็ดห้า สามห้า ห้าห้า สี่ตัวมีสอง สี่ หกเก้า เจ็ดแปด สามหนึ่ง สามตัวมีสามห้าห้า อ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาแม่นางท่านผู้ชม นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมมักกะเบิงบ่มักคือเลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ เลขวินมีเจ็ดศูนย์แปดห้าหนึ่งนะคะเลขติดสี่หกเก้าเลขวิ่งห้ากับศูนย์ เน้นเจาะไปที่เด่นห้านะคะสำหรับเลขวิ่งจับคู่มีแปดห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าสามห้าและห้าห้า สี่ตัวมีสองสี่หกเก้า เจ็ดแปดสามหนึ่งและสามตัวมีสามห้าห้านะคะ ต่อมาท่านผู้ชม แม่ เอฟ ซี ไม่ออกนาม แม่ เอฟ ซี ไม่ออกนาม ล่าสุดงวดที่ผ่านมา เลขเด่น แม่ เอฟ ซี หลุดเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ แม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามเลขเด่น หนึ่งศูนย์เก้า จับคู่มีหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าและศูนย์เก้านะคะ มื้อนี้วันศุกร์ ระวัง เบิ่นนำแน่เด้อท่านผู้ชม หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าปกติวันศุกร์หนูน้อยสิเขียนเลขเบิ่นให้นำงวดนี้หนูน้อยบ่ได้เขียนเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจับเบิ่นเอาก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาของปู่ สังขะ ปู่สังขะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอแจ้งในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะหลุดมาสี่งวดติดแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้างวดนี้เลขเด่นบ่เข้าเลขเจาะเลขวินบ่เข้าจังใด งวดหน้า ขอ พักไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อปู่บอกว่าถ้างวดนี้บ่เข้า ปู่ หยุดวางก่อน นะคะเนาะถ้าแนวทางเลขปู่กลับเข้ามาปู่จังสิกลับมาว่างเด้อท่านผู้ชมงวดนี้ มาเบิง มาลุ้นไปนำกันท่านผู้ชมว่าเลข เด่นปู่สิกลับเข้ามาบ่นะคะเนาะ ถ้าเลขเด่นปู่เข้าก็ยังว่างคือเก่าเด้อค่ะเด้อเพราะว่า เลขเด่นปู่ค่อนข้างที่ จะเดินดีมากๆเนาะค่ะเนาะ ต้นเดือนกรกฎา หลุดสี่งวดติดท่านผู้ชมเป็นไปได้จังใด อ่ะท่านผู้ชมงวดนี้ เลขวิน มีเด่น เด่นสามสี่ห้าหกเจ็ด เลขเด่น สี่ห้าหก จับคู่มีสี่สี่สี่ห้าสี่หก ห้าสี่ห้าห้าห้าหก หกสี่หกห้าหกหก สามตัวมีสี่สี่หก ห้าห้าสี่ห้าหกสี่และหกสี่เจ็ดนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ หกมาสองงวดติดแล้วเด้ท่านผู้ชมหนูน้อย กลับไปเบิ่งสถิติแนวทางเดิน ของลาวพัฒนาที่ติดหกนะท่านผู้ชมหกยังบ่เคยมาฮอดสามงวดติดดิท่านผู้ชม มาแค่สองงวดติดแล้วก็มันสิหยุด มันสิเว้น งวดถัดมา มันจังเดินดิท่านผู้ชม งวดนี้หกบ่น่าลงทุนดอกท่านผู้ชมน้อยๆว่าพ่อแม่พี่น้องว่าบ่กลับไปเบิ่งสถิติหกนี่ยังบ่เคยเดินฮอดสามงวดติดเด้อท่านผู้ชม ถ้าเป็นสองนั่นเดินได้ไปได้สามไปได้สี่ไปได้ แต่ว่าหกนี่ ยังบ่เคยฮอดสามงวดติดท่านผู้ชมอ่ะพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออีหยังก็เป็นไปได้เบิดเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ทานกาแฟเนาะค่ะเนาะหากสนใจกาแฟนำแอดมินหนูน้อย สั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ มีโมโนกับเขาจะงุ้มโมโนบำรุงสายตา เขาจะงุ้ม ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอว ปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืด กาแฟบรรจุในกล่อง สิบห้า ซอง กล่องละ สองร้อยหกสิบ บาท สองกล่อง ห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่งฟรีเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจ แอดไลน์สั่งซื้อหรือโทรสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ